ดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพรานนัดอีกตามเคยนะครับผม วันนี้ก็มาตัดกล่องผึ้งกล่องที่สามของปีหกเจ็ดนะครับผมน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกล่องที่สามด้วยกันนะครับผมว่าหัวน้ำจะดีหรือเปล่านะครับผม ติดตามกับพรานนัดครับผม พรานนัดยกกล่องมาตรงนี้นะครับผม
ปานใด บ่หนักปานใดแต่ต้องเก็บอะ
ต้องไล่เก็บให้หมดนะครับผมเพราะว่าใกล้จะหมดเดือนห้าแล้วนะครับผม ทีนี้พรานนัดก็ไล่ตัดไล่แงะนะครับผมแกะไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ พรานนัดก็งัดได้แล้วนะครับผม ใช้พรานนัดพลิกฝาขึ้นมานะครับผม โอ้โห ครับผมสวยงามเลยนะครับผม อืม รังนี่ขยันมากนะครับผม โอ้สวยงามเลยนะครับผม ตัวอ่อนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม
แล้วพึ่ง ทางมันแห้ง
ไม่ใช่พานัดไล่ตัดเลยนะครับผม ไม่รอช้านะครับผม แดดก็ร้อนนะครับผม ดูแผ่นแรกนะครับผม
กันหนึ่งก็ปันนะ
กล่องนี้ไม่เท่าไหร่นะครับผมหัวน้ำน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ข้างมันเจอข้าง
แผ่นที่สองนะครับผม
จะต้องเก็บแล้วจังหวะนี้
แผ่นที่สามครับผม แผ่นที่สี่นะครับผม อืม ยิ่งปาดยิ่งเจอหัวน้ำสวยนะครับผม กล่องนี้ก็กล่องที่สามของปีหกเจ็ดนะครับผม ก่อนที่จะหมดเดือนห้าก็ไล่ตัดให้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับผม หายอยู่บนนั้น
ไม่หรอก ไล่แมวไม่ออกใช่
แผ่นนี้หัวน้ำกับตัวอ่อนก็ผสมกันเยอะนะครับผม เราจะแยกไว้ต่างหากนะครับ แยกไว้ในถาดสีเขียวตรงนู้นนะครับผม
ต้องขาดออก อย่างคนนะ
อืม ทีเด็ดนะครับผม กล่องนี้ซุกน้ำหวานไว้ข้างในนะครับผม
แห้งเสียแห้ง
อืม อืม ข้างในน้ำหวานแห่งดีขนาดวะ ดูครับ ยิ่ง ตัดออกเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นน้ำเยอะนะครับผม รังนี้ สวยงามเลยนะครับผม อืม ผึ้งโพรงนี้ หัวน้ำเหนียวมากนะครับผม ดูครับ สวยงามมากนะครับผม กล่องนี้มีจักแผ่นว่าบ่ได้นับเลยวะ
ไม่นับ นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัดไปแล้วเจ็ดแผ่นนะครับผม
คิดกันเหรอ
อืม แผ่นที่แปดนะครับผม งามดีวะ
อ๋อคืองานอาเลี้ยง มีหลาย เลี้ยงได้นะ อ่านจะมีกล่องเพิ่มอยู่เลย
นี่ครับแผ่นที่เก้าครับผม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กล่องนี้ทั้งหมดสิบสองแผ่นนะครับผม แผ่นเล็กจิ๋วนะครับผม
นี่จะน้ำ โอ้ยนี่แกบานเลยวะ อันนี้พ่อเนาะ
แผ่นใหญ่นี่ก็พอแล้ว พานนัดก็จะเอาแผ่นใหญ่แผ่นสุดท้ายนะครับผม ผึ่งโพงนี่ยอมรับอีหลีได้ขยันอีหลีได้ผึ่งโพง
อืม
ออกหากินตั้งแต่ตีห้าพุ่นเนาะ
อืมแผ่นสุดท้าย
แผ่นสุดท้ายนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าแผ่นนี้จะไอ้กล่องนี้จะได้กี่โลนะครับผม อันนี้ก็พานนัดก็จะเหลือไว้นะครับผมไม่ตัดหมดนะครับ อันนี้ก็ตัวอ่อนหลังนี้ก็ได้เยอะนะครับผม พานนัดก็จะพลิกกลับไว้เหมือนเดิมนะครับผม หลังนี้เอาไม่หมดนะครับ เอาไว้เหลือไว้ประมาณสามแผ่นนะครับผม แปลกเหมือนกันนะครับผม ปีนี้ตัดผึ้งโพรงไม่มี กล่องไหนดุเลยนะครับผม ปิดลงเหมือนเดิมนะครับผม ก่อนจะปิด บอครับ ก่อนจะปิดก็ต้องปัดตัวออกให้หมดนะครับผม พยายามให้ตัว เราตายน้อยที่สุดนะครับผม นะครับพรานเก่ง เดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำกล่องนี้นะครับผมว่าจะได้กี่โลนะครับผม ตัวอ่อนก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำด้วยกันครับผม เดี๋ยวมาชั่งดูนะครับผมว่าได้กี่โลนะครับผม หลังนี้ก็ได้ หกโลพอดีเลยนะครับผม
น้ำงามขนาดเด้อ
อืมหลังนี้หัวน้ำสีสวยมากนะครับ เหนียวมากนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพรานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม ขอบคุณครับ